สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาพบกับ EP ที่ 3 นะครับ ก็ EP ที่ 3 และที่ 4การติดตั้งกล้องวงจรปิดแบบเครือข่ายหรือ IP Camera นะครับ ตอนนี้ของผมได้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมฮะตอนนี้กล้องจำนวน 8 ตัวตอนนี้ขึ้นจอครบหมดแล้ว ดูความชัดครับ ค่อนข้างชัดกว่า กล้องแบบ อนาล็อกนะครับ กล้องที่ใช้สาย RJ6 นะครับนั่นคือกล้องอนาล็อกนะครับ ตัวนี้กล้องใช้สายเลนนะครับ แบบเครือข่ายเข้าผ่านสวิตช์ฮับนะครับ ค่อนข้างชัดมากนะครับ นี่ความละเอียด2 ล้าน ถ้าใครติดตั้งแนะนำให้ใช้ทีวีในการแสดงผลนะครับ ทำไมถึงใช้ทีวี เหตุผลคือ ถ้าเป็นจอคอมนะครับ เรามองมุมเนี้ย มันจะมืดนะครับ หรือว่ามองมุมนี้ประมาณนี้มันจะมืด แต่ ทีวีอ่ะ มันจะให้ความสว่างเท่ากันหมดครับ ไม่ว่าดูมุมไหนนะฮะ จอใหญ่ด้วย แล้วก็ความละเอียดตอนนี้ของทีวีก็เป็น 4K แล้วนะครับ ซึ่งความสว่าง มันก็ถือว่าอยู่ระดับที่ค่อนข้างดีแล้วก็เราไม่ต้องเสียเงินซื้อหลายๆจอนะครับ เพราะว่าถึงเวลาเนี่ยเราก็แค่ปิดจอนะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะ เขาเรียกอะไรอ่ะ คือยังไงเครื่องบันทึกมันก็บันทึกไป เราปิดจอก็ไม่มีผลอะไรต่อกล้องวงจรปิดนะครับ ทีนี้มาดูกล้องที่เราติดไป เห็นไหมฮะ นี่จากการเดินสายเก็บเรียบร้อย นะครับติดบนฝา หรือไม่ก็ ตัวอื่นนะฮะ เห็นไหมฮะ เก็บเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งถ้าผ่านข้างนอก เหมือนตัวนี้นะครับ มาเป็นตัว ปลายสายนะครับ แต่เนื่องจากเรามีข้างนอกเราก็เจาะทะลุ บล็อกพลาสติกไปทะลุผนัง แล้วเราไป ออกข้างนอกอีกตัวนะครับซึ่งเป็นปลายสายนะครับ น่าเห็นไหมฮะ ซึ่งมันเป็นปลายสาย ไหนอะเดี๋ยวแป๊บนะตัวนู้นนะครับ โน้นนะครับ ทั้งหมด8ตัวนะครับ ทีนี้เรามาดูในตู้ นี่ผ่านมานี่เข้าตู้นะครับ ซึ่งกล้องหนึ่งตัว สายหนึ่งเส้นนะครับ ที่เราใช้ท่อ PVC ร่วมกันนะครับ เดี๋ยวแป๊บเปิด เราใช้ท่อ PVC ร่วมกันนะครับ นี่ฮะ ทุกตัวจะมาเข้าตัวนี้เรียกว่าสวิตช์ฮับนะครับหรือตัวแยกสัญญาณ ตัวกระจายสัญญาณนะครับมันก็เหมือนกับ ตัวที่เขาเชื่อมต่อเล่นอินเทอร์เน็ตกับคอมพิวเตอร์ครับ นะฮะ แต่ตัวนี้ข้อพิเศษก็คือ ทุกรู จะจ่ายไฟไปในสายแลนเส้นนี้ด้วยครับ กล้องหนึ่งตัว ก็รับสัญญาณและจ่ายไฟไปกับเส้นนี้นะครับ ทีนี้ กล้อง8ตัว ตรงนี้นะครับมาจากกล้องนะครับ8ตัว ตัวนี้ ไปเชื่อมต่อกับ เครื่องตัวนี้ครับ สายออกมานี่มาเครื่องบันทึกนะครับเพื่อรับภาพจากกล้องและส่งไปหาเครื่องบันทึก ตัวนี้เป็นสายที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ เราเตอร์ กลายเป็นชุดนี้สามารถออนไลน์ได้นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ เป็นตัวจ่ายไฟซึ่งมี safety แล้วก็เป็น เขาเรียกเป็นรางไฟที่มี safety ในตัวและเหมาะสำหรับติดตู้เล็กแบบนี้นะครับ วันนี้มีพัดลมระบายความร้อนให้ด้วยเพราะเนื่องจากสภาวะที่มันทำงานตลอดเวลา 24 ชั่วโมงนะครับเครื่องก็มีความร้อนเกิดขึ้นนะครับ สำรองไฟเห็นไหมสำรองไฟข้างใน ก็มันมีความร้อนเกิดขึ้น มันจึงทำให้ต้องใช้พัดลมในการ ดูดอากาศข้างนอกเอาความร้อนข้างในออกไปนะครับ มีอีกตัวที่อยากแนะนำก็คือตัวนี้ ป้องกันไฟเกินนะครับไฟเกินหรือไฟ ลดลงสมมติว่าถ้าไฟมาไม่ถึง180เนี่ย ไฟมาแค่170ตัวนี้ก็จะดึงไฟไว้ ให้ ไฟมาสัก180 190แต่ถ้าไฟเกิน220ตัวนี้จะเป็นตัวตัดนะครับ ป้องกัน safety อุปกรณ์ของเราข้างในได้นะครับ เห็นไหมฮะทวนกันอีกครั้งหนึ่ง สายทุกเส้นมาจากกล้องครับพร้อมจ่ายไฟให้กล้องนะครับ เราเดินไปในท่อเดียวมาอย่างนี้เข้าไปโน่นนะครับ ตัวนี้ ส่ง ภาพที่มาจากกล้องเข้าตัวนี้ไปหาเครื่องบันทึกตัวนี้ครับ เพื่อทำการบันทึกภาพตัวนี้เป็นตัวที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตสายที่นี้นะครับเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตตัวนี้ส่งไปยังเราเตอร์นะครับเราดูผ่านออนไลน์ผ่านคอมพิวเตอร์หรือมือถือได้นะครับ ตอนนี้จ่ายไฟตอนนู้นไฟสำรองนะครับโอเคไหมฮะ ไม่ยากใช่ไหม แล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างก็ แบบนี้ครับเราติดตู้ เห็นไหมเมื่อกี้นะฮะ อุปกรณ์ทุกอย่างเราปิดตู้ ล็อกกุญแจ แบบนี้ เห็นไหมฮะ ล็อกสวยงามนะครับ แค่นี้มันก็ดูเป็นมืออาชีพแล้วนะครับถ้าใคร ที่เคยทำอยู่แล้วทำปกติอยู่แล้วอาจจะมีเทคนิคดีๆ บางอย่างที่บางคนก็ไม่เคยทำแต่ถ้าบางคนที่ทำเขาเรียกว่าเป็นมืออาชีพอยู่แล้ว ก็ แต่กันเพื่อเป็นแนวทางให้สำหรับผู้เริ่มต้นแล้วกันนะครับ ทีนี้ มันมีอีกกรณีหนึ่งเดี๋ยวนะฮะ มีอีกกรณีหนึ่งครับ คำถามคือ ตู้อยู่ตรงนี้ เราจะไปออกทีวี ซึ่ง อยู่ตรงโน้นได้ยังไง มาดูครับ ตอนนี้ผมใช้ตัวแปลงนะครับ เป็นสายเลนนะ เนี่ย เข้ามาออกสายนี่ครับสายเลน ทีนี้ผมก็แปลงเป็นหัวเลนนะครับ นะ เห็นไหมฮะ เนี่ยฮะ มันจะมีตัวแปลงเป็น HDMI นะครับอีกฝั่งตู้ ก็เป็นหัวแลนเสียบ HDMI เหมือนกันครับแล้วมันก็มาออกนี่คราวนี้ก็เป็นภาพ ไม่ใช่สาย HDMI นะเป็นสายแลนปกติที่ย่ำที่เข้าหัวแลนนะครับ เราก็จะได้ภาพประมาณนี้ เห็นไหมฮะ ซึ่ง มันสามารถเก็บท่อได้เก็บในท่อได้สวยงามแต่ถ้าเป็นสาย HDMI มันจะมีหัวใหญ่มี ข้อสัญญาณรบกวนเราก็ใส่ท่อแบบนี้ไม่ได้แต่ถ้าทำแบบนี้เราเก็บท่อได้สวยงาม โอเคไหมฮะ เป็นไงบ้างฮะจากการดูแล้ว ไม่ยากใช่ไหมครับสำหรับ งานกล้องวงจรปิด IP Camera งานประเภทนี้สามารถเชื่อมต่อ กล้องผ่านไฟเบอร์ออปติกได้ด้วย น่าจะเป็น EP หน้าผมเอามาให้ดูนะครับEP นี้ก็ น่าจะเสร็จแล้วใครที่ดูตาม 3 EP 4 EP ของผมกล้อง IP Camera ก็น่าจะไปรับงานได้ลองตามของตัวเองได้หรือทำให้ลูกค้าได้นะครับไม่ต้องกลัวงานมันไม่ได้ยาก ดู ตามคลิปให้หมดนะครับ หรือถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็เม้นมาถามได้ ผมยินดีให้คำปรึกษานะครับ วิดีโอนี้ก็ เพื่อนๆก็ช่วย กดถูกใจ นะครับ แชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป เอาสาระดีๆมาให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะครับ ขอบคุณมากครับ